ว้าว วันนี้น้องยูโรได้รถอะไรมาครับวันนี้
รถสไปเดอร์แมนค่ะ
รถสไปเดอร์แมนนะครับ โอ้ ว้าวว้าวว้าวไปซื้อที่ไหนมา เฮ้ยเฮ้ยมันยกล้อด้วย โอ้โหคุณผู้ชมครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหหมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้วครับ
ได้ไหม
โอ้ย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  โอ้สวยมากเลยครับ นี่เป็นรถสไปเดอร์แมนนะครับ โอ้ปิดแล้วก็เก็บด้วยครับ โอ้ยเก็บไว้ทำไมล่ะครับ ฮะ
มันจะหาย
กลัวไม่หาย ว้าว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 
เก็บไม่ได้
ฮะ
เก็บไม่ได้
โอ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้เนาะมันเป็นอะไรครับ วันนี้น้องยูโรได้รถเพิ่มมาอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถสไปเดอร์แมนนะครับตอนนี้กำลังเก็บกลัวหายนะครับ เอาแล้วครับ
เก็บไม่ได้ มันเก็บไม่ได้
เบาๆนะครับเบาๆนะครับเอาอีกสักรอบหน่อยอีกสักรอบหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์อีกสักรอบหน่อยครับ
โชว์อะไร
ครับเปิดโชว์อีกสักรอบหน่อยโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นครับ ไปเลยครับไปเลยครับ โอ้โห ดูเจ้าของรถนะครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับโอ้โห